สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเบิดทุกหม่องทุกบ่อนค่ะ ค่ะ มื้อนี้น้องปุ๋ยปทุมราช Channel ค่ะ พาพี่น้องลงท่งลงท่าคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อพี่น้องนะคะ โดยกิจกรรมหว่านข้าวค่ะ มื้อนี้อันได้ข้าวปลูกมาค่ะ พันธุ์ข้าวปลูก อันนี้พันธุ์หยังก็พ่อนี่ กข เนาะ กข กข หยังนี่ พี่น้อง พันธุ์ข้าว กข.6 ค่ะพี่น้อง พันธุ์ข้าวเหนียวเนาะ เม็ดงามๆ ค่ะ อันแบบว่า เขาสิเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ พันธุ์ข้าวปลูกเนาะ บ่ได้ซื้อเองนะพี่น้อง แบบว่าปลูกแล้วก็เก็บเอาไว้ เอาไว้มาเป็นพันธุ์ข้าวปลูกเองสินะค่ะ บ่ได้ซื้อค่ะ ปีนี้ ปีกายนี่จั่งได้ซื้อพี่น้อง ปีนี้ก็เลยว่า เออ เอาพันธุ์เก่านี่ล่ะ คงสิได้ผลอยู่ดอก <laughs> ค่ะ มื้อนี้ เอาข้าวใส่กะคุเนาะ เบิ่งเม็ดมัน อวยสวยเอเชียอยู่พี่น้อง อันนี้แบบบ่มานะ แบบหว่านแห้งเลยพี่น้อง ตับหว่านแบบนี้ล่ะ จั่งสิเอารถมาไถปั่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้มื้อนี้ปุ๋ยก็บ่ได้หว่านเองดอกพี่น้อง อีพ่อหว่านค่ะ เดี๋ยวเฮาก็จั่งไปชมไปเบิ่งอีพ่อว่าสิหว่าน น่าเด้ผู้หว่าน พ่อสวัสดีค่ะ <laughs> แล้วทางดังแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่าวิธีการหว่าน เอาบ่หมวกนี่ สิเป็นแนวใดค่ะพี่น้อง พาพี่น้องเฮาชมนะคะ บรรยากาศนำท่งนำท่าค่ะ บรรยากาศบ้านนอกคอกนาเนาะ บรรยากาศแบบกันเองค่ะพี่น้อง ลมบีบี ลมบอยวอย ลมบอยวอย พัดหมอยวีวี ไปเบิ่งค่ะว่ามันสิหว่านห่างส่ำใด นี่พี่น้อง หว่านแล้วค่ะ โอ้ หมากะซอยหว่านค่ะพี่น้อง นี่การหว่านพี่น้องต้องหงายมือขึ้น โอ้ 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 ไฮ่นี่จักไร่หึ
2 ไร่ 2 งาน
โอ้ ไฮ่นี่ 2 ไร่ 2 งาน ใส่ประมาณจักคุพ่อ
3 คุ
ประมาณ 3 คุพ่อว่า 3 คุกว่าๆ ค่ะ 2 ไร่ 2 ไร่ เนื้อที่ในการหว่าน 2 ไร่นะคะ 2 ไร่ 2 งานบ่ 2 ไร่ 2 งาน ใส่ข้าว เอาคุตวงค่ะพี่น้อง คุกางูกาเขียนี่แหละ จักกาหยังดอก ขนาดกลางนี่แหละพี่น้อง ใส่หว่านเนาะ จำนวน 3 คุ เกือบ 4 คุพุ้นแล้วพี่น้อง อันนี้หว่านนี่บ่หว่านถี่ปานใดนะคะพี่น้อง หว่านแบบห่างค่ะพี่น้อง จั่งค่อยสาม จั่งค่อยอันนี้เอา คุณพ่อน้องปุ๋ยปทุมราช Channel เองพี่น้อง อันนี้ก็น้องหมา น้องดำกับฟุ้งฟิง เมื่อวานนี้ยายขี้ไก่ค่ะ ขี้ไก่ยังเหม็นแหน่งๆ อยู่พี่น้อง อันยายขี้ไก่แบบบ่ได้ยายก่อนไถน่ะนะพี่น้อง ไถแล้วจั่งยาย มันบ่มีเวลาค่ะพี่น้อง นาหลายท่งก็จั่งซี้แล้ว มันบ่มีเวลา ก็เลยว่า เออ เพิ่นไถแล้ว ไถนาฮุดแล้ว ก็เลยหว่านขี้ไก่รองพื้นซะก่อนค่ะพี่น้อง ค่ะ หว่านขี้ไก่กะ 60-70 สอบนี่แหละค่ะพี่น้อง บ่ใส่หลาย กะสิมีปุ๋ยเคมีอีกอยู่ค่ะ พี่น้องเราจะชมกันนะคะ เฮ็ดนาหว่านค่ะปีนี้ เฮ็ดนาดำบ่ไหวค่ะพี่น้อง มันบ่มีเวลาได้เฮ็ดเนาะ ต้นทุนมันก็สูง ก็เลยว่า เออ หว่านเอานี่ล่ะปีนี้ ว่าซั่นพี่น้อง ว่าซั่น ว่าซั่น